สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ มารับชมกันนะคะขบวนเรือลากจูงสี่หัวเรือลากนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามากี่เรือโป๊ะนะคะ ข้างหน้าคือแยกน้ำวนนะคะ เร่งเครื่องกันมานะคะสี่เรือ หัวเรือลากนะคะท่านผู้ชม โอ้สี่หัวเรือลากกับสี่เรือโป๊ะค่ะ โอ้โหเลี้ยวแล้วนะคะ เลี้ยวก็ไหลเลยนะคะเจอลูกน้ำเข้าไปจังหวะเลี้ยวไหลเลยนะคะ เรือโป๊ลำสุดท้ายอยู่กลางแยกน้ำวนนะคะ เรือขบวนชุดนี้วิ่งไป เส้นนครหลวงนะคะท่านผู้ชม ร่อนสินค้ามีเยอะแยะมากมายนะคะ ถั่วเหลือง ข้าวสาร น้ำตาล ปุ๋ย ถ่านหิน ข้าวโพด มีหลายอย่างนะคะที่บรรทุกมา ทางชาวเรือบอกว่าไม่ได้บรรทุกแต่ถ่านหินนะครับ ข้าวสารก็มีน้ำตาลถั่วเหลือง มีเยอะแยะเลย วิ่งกันยาวๆไปนู่นแล้วค่ะ ตุ้มพระธรรม Channel ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สะดวกอยากเที่ยวที่ไหนอย่าลืมนึกถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มาเที่ยวอยุธยากันด้วยค่ะ บรรยากาศดีๆลมพัดเย็นเย็นท่านผู้ชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับแม่ตุ้มพาทำ Channel สักหน่อยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณคุณอย่างสูง เรือก็ยังวิ่งอยู่นะคะ เลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้ง